Blue corner, 23 years of age, standing 184 centimeters tall, with a fight record of 24 fights, 19 wins, fighting out of Venom Muay Thai, representing France. Please give it up for Marvin Caperon.
หนุ่มแดนน้ำหอมครับ มาวินคาเพรอง จากเวนามมวยไทยครับวัย 23 ปีครับ โอ้ตัวใหญ่มากครับ184 เซนติเมตรครับ วันนั้นนี่ต่อยในพิกัดน้ำหนัก170 ปอนด์ครับ โอ้170 ปอนด์นี่ก็ 76-77 กิโลกรัมครับ ตัวใหญ่มากครับ
และนักชกจากมุมแดงอายุ 31 ปีนะฮะสูง 190 เซนติเมตรนักมวยคนนี้ชกมาแล้วถึง 35 ไฟต์ชนะ 24 และเสมอ 1 นักชกจาก Revolution Phuket Please give it up for Emerson Bento from Brazil.
โอ้รายนี้มาแบบสูงจริงๆครับนักชกบราซิเลียนครับเอเมอร์สันเบนโต อดีตแชมป์เวทีมาตรฐานก็เคยเป็นมาแล้วนะครับสำหรับรายนี้ โอ้วันนี้น่าดูครับบราซิลกับฝรั่งเศสครับ
โอ้ถ้าเป็นฟุตบอลนี่แหม บอกไม่ถูกครับแต่เป็นมวยนี่ก็บอกไม่ถูกโอ้มาวินกาเปรอง184ว่าสูงครับ เจอเบนโต้190ครับ โอ้ดูครับ โอ้ใหญ่ๆยักษ์ๆแบบนี้นี่โอกาสจะไม่ครบยกนี่มีสูงเลยครับ
ใครจะน็อกใครครับต้องตามดูเลยครับคู่นี้
อาวุธหนักทั้งคู่แน่ๆครับ
เบนโต้กางเกงแดงนะครับคาเปรองกางเกงน้ำเงิน
เบนโตนี่ศอกนี่อันตรายนะครับ เคยใช้ศอกน็อกนักมวยไทยมาแล้วนะครับ โอ้แต่คาเปรองนี่ได้หนาครับ โอ้เตะนี่เตะสูงเลยครับ เบนโต
โอ้โห
มันสูงสูงดีนักต้องโค่นต้นตาลลงมาครับคาเปรอง
ค่อนข้างรัดกุมกันเลยทีเดียวนะครับทั้งคู่ครับเตะหลุดไปครับเบนโต โอ้โหฟันศอกไม่โดนครับเบนโต้
คาเปรองก็จ้องจะเล่นงานลำตัวของเบนโต้นั่นแหละครับ นี่ครับสับช่วงล่างไปก่อนครับย่อโอ้โหแต่เบนโต้แกเตะสูงครับ
โอ้โหฟันศอกมาอีกแล้วโอ
อ้าว้
ยแม่มีผลครับร่วงเลยครับคาเปรอง
โดนหรือเปล่าครับ
โอ้งงครับยังงงครับมาวินคาเปรองครับ
โอ้โดนแน่ๆครับแต่จะโดนตรงไหนอะครับ
ไปเลยครับได้ไปแล้วหนึ่งนับครับ
โอ้ศอกแกอันตรายจริงๆครับ
โอ้ยังงงครับแม่ตายังลอยครับมาวินคาเปรองครับเจอศอกอีกแล้วเบนโต้ตอนนี้งัดศอกอย่างเดียวแล้วครับ
โอ้ศอก โอ้น่ากลัวจริงๆครับเป็นต่างชาติที่ใช้ศอกได้น่ากลัวจริงๆครับดูครับ
โอ้ไหวไม่ไหวครับร่วงอีกหนึ่งนับแล้วกรรมการไม่นับเลยครับ
โอ้โห
ปิดจ็อบครับ
แม่ The show ครับ great show เลยครับเบนโต้ครับแม่โชว์สวยเลย
โอ้หนักจริงๆครับเดี๋ยวไปดูศอกของเอเมอร์สันเบนโต้ครับ
โอ้นี่โดนไปแล้วครับ ดูอีกทีครับ โอ้นี่เป็นจังหวะปิดแล้วครับ
โอ้โหกระหน่ำครับหัวซุกหัวซุนครับแล้วก็ล้มลงตรงนั้นเลยครับ
We have here our winner by way of TKO in round number 1 from the red corner.
โอ้แล้วก็เป็นเอเมอร์สันเบนโต้ครับเจ้าโย่งจากบราซิลครับแม่ศอกคมจริงๆครับ โอ้เต็มๆเลยครับชนะน็อกไปในยกที่1ครับ <laughs> อยากชิงแชมป์ครับ